ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของพระเอกสายติสต์นะคะ ที่ตอนนี้กลับมาใช้สถานะหัวใจโสดอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับหนุ่มแน็กชาลีของเรานะคะ เรียกได้ว่าโอ้โหนาทีนี้ชื่อของหนุ่มแน็กชาลีได้รับความสนใจนะคะจากเหล่าบรรดาชาวเน็ตรวมถึง เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามเจ้าตัวเนี่ยเป็นอย่างมากเลยแหละค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวนะคะได้กลับมามีสถานะหัวใจโสดอีกครั้งหนึ่งและนอกเหนือจากนี้นะคะหนุ่มแน็กชาลีของเราเพิ่งจะมาใช้สถานะโสดก็โดน เอฟ ซี แฟนคลับนะคะจับจิ้นกับสาวสวยคนใหม่ไปแล้วในตอนนี้ซึ่งสาวสวยคนนี้เนี่ยเชื่อว่านะคะคุณผู้ชมน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีซึ่งก็คือสาวขุยอันนั่นเองค่ะหากใครนะคะที่ได้ติดตามดูไลฟ์สดของหนุ่มแน็กชาลีกับสาวขุยอันก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยค่ะว่าน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาของสาวขุยอันเป็นอย่างมากซึ่งนี่แหละคุณผู้ชมคะหลังจากหนุ่มแน็กนะคะกลับมาโสดอีกครั้งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆนะคะที่ติดตามต่างลงเรือนะคะจิ้นหนุ่มแน็กกับสาวขุยอันไปเป็นที่เรียบร้อยในตอนนี้โอ้โหบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็เชียร์หนักมากอีกด้วยในเรื่องของกระแสความจิ้นนะคะของสาวขุยอันกับหนุ่มแน็กชาลีแต่ใดๆคุณผู้ชมคะข้ามมาที่ทางด้านฝั่งของหนุ่มแน็กชาลีกันบ้างซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะผ่านพ้นกระแสดราม่าเกี่ยวกับการเลิกรากับอดีตแฟนสาวก่อนหน้านี้มาหมาดๆแต่แลดูเหมือนว่าเรื่องดราม่าเนี่ยจะจบลงแล้วแต่ก็ยังไม่จบลงค่ะมีดราม่าใหม่ผุดขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่หนุ่มแน็กชาลีนะคะได้ไปร้องเพลง ฟีเจอริ่ง นะคะกับ วันเดอร์เฟรม ซึ่งก็คือเพลงใหม่คุณผู้ชมคะอย่างเพลงนะคะภาวะสิ้นยินดีนั่นเองงานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยออกมาคอมเมนต์นะคะวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายจนชื่อของ วันเดอร์เฟรม นะคะขึ้นเทรนด์ Twitter หรือว่า X เป็นแฮชแท็กนะคะแบรนด์ วันเดอร์เฟรม ไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ใดๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องราวดราม่าดังกล่าวก็มีชาวเน็ตนะคะที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปค่ะคุณผู้ชมทีนี้เรากลับมาที่ทางด้านฝั่งของสาวขุยอันนะคะคู่จิ้นของหนุ่มแน็กชาลีกันค่ะซึ่งนะคะเธอเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดซึ่งบางช่วงบางตอนในการไลฟ์สดเองเนี่ยนะคะทางด้านสาวขุยอันก็ได้มีการฟังเพลงนะคะภาวะสิ้นยินดีที่หนุ่มแน็กได้ไป ฟีเจอริ่งนะคะกับ วันเดอร์เฟรม ซึ่งภายในระหว่างการไลฟ์สดเองเนี่ยก็คือพี่ๆบอกนะคะว่าเป็นเพลงเศร้าเศร้ามากๆนะคะเพลงอกหักเป็นเพลงที่ได้รับบาดเจ็บมากมายและเจ็บปวดมากนะคะทางด้านสาวขุยอันเนี่ยก็บอกนะคะว่าอยากให้กำลังใจ จึงมอบเพลงจีนนะคะที่มีความหมายดีๆมากให้กับผู้บริหารชาลีของพวกเราให้เลิกเศร้าในเร็ววันนี้ก็คือสิ่งที่ทางด้านของสาวขุยอันได้พูดกลางไลฟ์สดนะคะซึ่งก็แปลเป็นไทยได้คร่าวๆก็ประมาณนี้คุณผู้ชมคะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อเหล่าบรรดาชาวเน็ต เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามได้เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวมากมายนะคะทั้งบอกว่าอันอันคือแสงจันทร์ของแม่ทัพเรานี้เองนะคะเพิ่งดูคลิปชาลีฝึกเพลงนี้กับน้องของขุยอันซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกเยอะแยะมากมายด้วยเหมือนกันทั้งบอกนะคะว่าโอเคชาลีคือผู้บริหารพวกเราคือพนักงานต้นเรื่องหัดร้องเพลงจีนอยู่นี่เองนะคะ ซี อี โอ ทัศนคติดีมากๆประมาณพระอาทิตย์ตกไปแล้วอย่าเสียดายเลยคุณยังมีพระจันทร์อยู่เคียงข้างนะโอ้โหต้องบอกเลยว่างานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะแฟนคลับที่ติดตามเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างเยอะแยะมากมายสนั่นโซเชียลไปเลยแหละคุณผู้ชมคะสำหรับช็อตดังกล่าวนี้ของสาวขุยอันของเราอะค่ะ